แม่มันนี่เป็นหมักน้อยน้อย
นี่แหละมันจึงสิได้บุญ
แล้วกันท่านผู้ชม เบิดเลยข้าวเต็มถุงพ้นห้ำบาท สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านคันเฮิงนี่ก็ห่วยเปียกบนยอดพี่น้องเอ้ย สมมุติตกเรียนการลายมื้อน่ะก็ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นงอกในไหนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งไว้ดอกน้ำ
เบิร์ดนะแกงไก่นะ
อยากแล้ว
ยังเลยนะหมอ
หิวข้าวเลย
ขึ้นไปแต่งมันกินนะยาว
สบายดีพี่น้อง
พอกแทกกับปากโป้จนไปกินฮอดขาวขึ้นมามึงด้วยเฮ้ย
เสียพูดว่าเจ็บทั้งปากเจ็บทั้งใจ
เบิ่งค่ะ เจ็บทั้งปากเจ็บทั้งใจอุ้ยท่านผู้ชมเว้ย ปากก็จนเปินบ่แม่นโป้นะเปินห้าวแค้นเด็กน้อยนี่ <laughs> ข่าวเต็มถงพ้นปันห้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขณะพ่อใหญ่พ้นยังหมัดอยู่เฮ้ยน่ะ ลุงกลมก็ห้ำเหมือนกันเลยเว้ยหน้าให้ใหญ่บ่ห้ำแต่ข่าวเฮานะ
มาให้ใหญ่ลุงก้มกับฟาร์มให้มีแหละสามสี่สิบสอบ
โพนโอ้ย เฮาบ่ได้ลื่นเขาเพราะมันได้ดอกเฮ้ยต่างแต่เฮาอัน
เตือนเฝ้าระวังพายุกำลังเคลื่อนเข้าลาวเก้าห้าสามสิบ
เออ เดมื้อนี้ยี่สิบแปด
เอาเก้าอืม
ยี่สิบเก้าบ่มื้อนี้
แต่บุญนี้แล้วเศร้าเก้านะ
บ่เด้มันมาแล้วเด้
กับสามสิบเด้อ
อืม
สามสิบมันสิมีอยู่คน
เออ
บัดนี้ก็มันสิคอยลงแล้วบัดนี้อีกสองสามมื้อมันสิมาใหม่
เออ
อืม
สิได้มาตากข้าวอีกบาด
อืม
มัดข้าวเปียกขึ้นมามาตากข้าวเม็ดอีก
มีโอกาสที่ฝนจะตกพรุ่งนี้
คันหูจังสิเอารถดูดมาตากกันดีกว่า
เอออันนู้นฝนสิตกก็รถดูมาตากผัดจักได้เพื่องเพราะว่าเออ
รถดูดเบิดร้ายกว่าสองพันหาได้
ถ้าดูเบิดหลายได้ยาวห้าพันบาทบ่อยู่ได้
แล้วมันจะได้จักสอบ
สมมุติเด้อได้ร้อยสอบก็สามล้านห้า สามล้านห้ามันก็ห้าพันปลายแหละ
หาปัญหาเลย
เออ
อืม มันก็สิหมองนั่นแหละ
มันบ่ฮอดร้อยดอก
เออ
บ่ฮอดร้อย
เออสิประมาณหกเจ็ดสิบ
เด็กแปดสิบสิได้อยู่
ประมาณนั้นแหละ
ของอัน ของป้าแม่นะ เจ็ดสิบแปดสอง สองล้านเจ็ดแสนบาท
เบิดถุงนะ
ฮะ
เบิดถุงนะ
หืม
น่าดูนะ
แน่ สองล้านกว่ามันก็สี่พัน
แต่เฉพาะก็ดู เจ็ดสิบกว่าสอบหนึ่ง
สี่พันกว่าบาท
สองล้านเจ็ดแสน
สี่พันกว่าบาท
อืม บัดนี้เขาน้ำ
โห
เขาน้ำแล้วผมบริหาให้เขากินเลย
อะไรมานะแม่มากินข้าวนะเขาจะกินก็ได้
แม่นอยู่เฮ้ยบ่ได้หากะมาตากแล้ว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  ยังทันได้แล้ว
สิไปขุดมันกับน้องสาวพี่น้องไปขุดมันมาเห็ดหวาน
เนี่ยนี่แหละคน กระตกนี่นี่เกี่ยว
มันอีเพิ่ม
คือแห่อันละร้อยสามสิบสอบได้ตาจักสอบแล้วก็ยังอะหยะ
ยาวๆเอาสักครู่มาเห็ดใส่น้องยาวจะว่าแซ่บเนาะ
โอ้ยท่านได้ไปพูด
มันมันบอกเขากัน
แม่นบ่
อืม
ท่านไปพูดมันเอาตะปูมาเห็น
มันสิได้กินแต่สักครู่แล้ว
เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งปาก
กินอยู่เทิงไปท่อ
อันนี้นะบังอื้อเนี่ยจะสิไปพูดมันยากยัง
ขึ้นกินอยู่เทิงแล้วนะไม่ต้องย่อลงมา
ฮะ อยู่ลุ่มบ่
ยาวๆ ไปเก็บบักอื้อหน่อยไหมเก็บมาไว้เบอร์สามโนสี่นะไว้
เผือกนะมันสิเข้ากัน
เฮ้ยลงไปกินอยู่เพื่อนพูนะ
ฮะ
ไปไปไป
ลงไปกินอยู่เพื่อนพู
ไปเก็บมาไปเก็บอื้อ
นะ
บักลาถามนี่เด้อลูก
ปะถามอยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละ
เออ
คอยลืมว่าสิเก็บบักอื้อมือแล้วก็ลืม
ทำ
ได้สิได้แนวมัน
โอ้ยอีดำเอาไว้ไปให้
มันแก่แล้วเดี๋ยวนี้
มึงเบิ่งสีรถกูนะสองคือปลาย
ใครเห็ด
สภาพเรียนเป็นไงพวก
เป็นเอง
โอ้
นะ
สิได้แปลงได้นี่นะ
มันอะไร มันมันอันเขาเคลือบสี
ออกออกกูสิอยู่ใน
มันคุ บาสยังสี่หน่วย
อืม
กระจงไม่เห็นยังกระโดดแท้อันนี้บ่
เก็บเบิดรถ
แต่เลี้ยวมันสิเป็นของข่อยและหน่วยหนึ่ง
<laughs> กูเสียเมื่อหญ้าหน่วยหนึ่งเฮาก็เฮ็ดหวานหน่วยหนึ่ง
ผ่าข่อยเก็บหน่วยหนึ่งอยู่แล้วอันนี้นะ
<laughs> อีตัวนั้นเอาหน่วยหนึ่งได้ยังหาหน่วยผู้ใด
อืม
อีตัวนั้นเอาหน่วยหนึ่งมื้อนะ
อ่า
ตัวนี้คืออยากว่ำ
หน่วยหนึ่งมันคืออยากวับลงในนี่
นี่แหละเฮาเฮ็ดตัวนี้แล้ว เฮาเฮ็ดหวานตัวนี้แล้ว มึงก็เอาหน่วยนั่น
เล่นหน่วยน้อยนี่ก็เอา
นี่หน่วยใหญ่นะมึงนะ
ข่อยบ่เอาหน่วยใหญ่ดอกเอาไปยังหน่วยใหญ่
เอามาเอาหีบเอามา หีบเอาไปลูกไปเอาไปเตียงกูไปเตียงกู
เอาหน่วยน้อย มันปักมือข่อย
อย่าไปซะมึงย่างมันขี้แม่มึงย่างโอ้ยอย่าไปขูดรถป้าเด้อมันแห่งเป็นห้อยละฮะ
มา มาลุงสิ ขีดกัน
โอ้มาได้เลี้ยงได้เลี้ยงเขาปิดแหละ
บ่มีเครือ
มึงสิบ่ปิดมึงเสียอะไร คือมันก็บ่ได้ยัง
เครือบ่ได้มีจักดิ นี่นี่มึงเอาหน่วยนี่โลดนี่
อืม
เอาเห็ดหวานหน่วยนะ
มัน มันใหญ่โพดข่อยสิเอาหน่วยน้อย
ตับกับไตมันอยู่ใน
แต่ไฟมันตู้เย็น
นี่นะมึงดูพี่น้องเลย อันตัวนี้นะยาวกูว่ามันทันแก่คักเนาะ
ป้า ป้าจะแบกเมื่ออะไรจะ
อืม
หาเครือมัน
กลับจะ
นี่ยัง
ตายปะ
ไปแล้ว
ยังอันที่อันนั้น
มันมันมันเป็นอันนี้ได้เลยนี่
อืม
เรื่อง
เป็นขี้ขี้กาก
นี่ตัวนี้สิแก่
ไปแล้ว
เป็นขี้กากแล้ว
ไอ้แมวว่าโจกเอาอย่าง
หา
มันยังว่ายอมรับบักอื้ออันพันนี่นะ
แต่จะโตกันอีแมวเอาสามก็สิยังเหลือสี่กันอี
เอาไว้แล้วอีดำเอาเนี่ยเอาไว้แล้ว
อืม
ไปผ่าอยู่เที่ยงอีดำผู้ได้หมากใหญ่กว่าหมู่นะ
แมวสี่
เขาเที่ยงให้เอาหน่วยใหญ่ตัวเองอยากได้หน่วยน้อยกูก็สิเอาหน่วยใหญ่แล้วคะแนน
อืมเอาหน่วยนะโลด
หน่วยน้อยหน่วยน้อยยังมันบ่แก่
มันบ่แก่อันนี้
ไปแกงแต่น้องไม้ไล่
เครือมันตาย
อืมมันไม่ไล่เขาไปหายังได้ได้ได้
อีหลับไปหาหมวน
เออกำลังมีแหนงนะ
ไปหาหน่อไม้ไล่เนี่ยตะแหล่คนโตกบ่ได้เกี่ยวเขา
จิจะ จิ จะ
ไม่
พ้นห้ามขาเบิดเท
ตะแหล่ ตะแหล่คนโตกบ่ได้เกี่ยว
ง
ไป
เขาไปหาหน่อไม้ไล่เนี่ย
สบายดีพี่น้องหาอยู่ใช่บัด
สบายดี
พ้นน้ำขาเบิดทงใส่ให้ปากนะ
มันแวบแน่แล้ว
เออแวบแล้ว
แม่แล้วเออ
ตอนหวังถ่ายคลิปมาซะจะมันปิดออกมา
เอาออกซะสิ
เฮ้ย
อืม
ยันเกี่ยวเขาบ่แล้วพันแหลนสลูสลูลงไป
อืม
จูบ จูบดากเมียกับปากกับเวอร์
ตอนเพิ่นมามื้อเช้านี่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดกะตีเบเอาใส่บักฮามมันจะดอกบ่แล้วมาเต็มตอนเพิ่น
มาทำหน่อยมันก็ยังเห็ดนำ
อืมอืมเอาเอาร้านก็ได้
ออกไปแล้วคุณมันน่ะกูบังคักแล้ว
แจ่วบ่มีติพอมึงบ่แหละ
มันบ่เศร้า
แจ่วก็มีนะภาคโตข่อยบ่เอามา
น่า
เอามาสมมติข่อยหาอยู่ มาขายเอาเลย ครับกับไก่ มาแบ่งกัน
โอ้
ตามกับไตไผ
อีดำห้องอีดำ
เป็ดไก่นะ
บอแล้วเอาแล้ว
อีแม่แล้วแบ่งเมื่อแล้วหาแจ็คละ
เอาละ เอาบ่เฮ้ยแกงเอาใหม่นี่เฮ้ย
มันเอาเอาแต่ตามไปแล้วมาให้บักฮามอันนึง
เอาเอาเอา
โอ้ยมีสี่อันเอาคนละซอง
เอานี่
จากมันสีเหลือจากอันแล้วหาเฮ็ดอีแม่แบ่งเอาแหละ
บอแล้วเจดาจะเอา
ไก่หาโตเฮ้ย
มันกินอยู่ได้
เจ็ด
ห้าเออเจ็ด
บ่
ไก่เจ็ดโตเนาะ
สองคน พันเรือที่
ของหน้าบ้านกันนะ
ปาด
พันเรือที่กับพลสองเอามาขัวแรง
หน้าบ้านนะได้เก้าเก้าสอบ หน้าบ้านเก้าเก้าสอบก็ขายไป
จะมาเลือกเท่าใดเบิ่งมึงดู
เจ๊จะซื้อตู้เย็นใหม่จะเอาไปไว้ใส่ยัง
เก้าสี่สอบ
ในเฮือน
อุ้ยของใหม่ผัด
เขาจะเอาสาม
มันยัง
ไปแพง
สอบ
จังอัน
ไว้อยู่เทิงเฮือน
ข่อย
ใช้เบิ่งมันยังจังอันอัดอัดเอาออกมา
ได้ขาย เอาไปสีสองสอบ
ยังไงข้างกัน
อัดแล้วก็ตีนถังเขาได้ตีนบ่ถังเขาบ่ได้เขาได้
ขายเก้าสี่สอบ
<laughs> ตู้เย็นอีเจ๊กูอยากหัวได้กินผัง
ขายเก้าสี่สอบได้เงินเจ็ดพัน
พอได้ใส่เด้ในในเถียง
เออมาค้ำกันยังตบมือใส่เลย
รอโดนนะ
อืมเนาะเจ็ดแปดร้อยปลายกว่าโล
โอ้ยฝนก็มาตกบาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย
ได้เงินเจ็ดพัน
เอาตับมาปิ้งให้บักคำน้อย
มันกระแลนใกล้ทงเลยแหละ
โอ้ย
ตู้ก็ถิ่มลงตารางให้เอาขึ้นมาเลยนะบ่
ไม่ใส่ยังจะพวงตับเนาะ ยังตับสี่พวงเหรอ
ไม่ใช่
เออแม่ดีดียังตับสี่อ่ะ
ก็เอาโลกผู้ละซองฮะ
เลยนี่ เขาได้
ไตก็เอาผู้ละซอง
เอาไปย่างไตมันนะเฮ้ย
มึงเอาไตหน่อยเด้อ
เนาะ
คำมันไตใหญ่นะมึงเอาไตหน่อยเอากูตัวใหญ่ป้าไว้ตัวใหญ่ให้กู
บ่กินบ่ บ่เว้า
ไตสามอัน
เออมึงก็เอาซอง
เอาอันเดียวกับพ่อ
โอ๊ยโอ๊ยยี่เขียวมึงเอ้ย
ใส่ไอตีนไงไอตีนเกี่ยว
อย่าเพ้อ
ใส่ไอพูดเกี่ยวตีน เอาตีนใส่มาเกี่ยว
คือบอกเอาขาวผัดโตกแล้วแกงหน่อไม้นะ
โถ
หาก็กินข้าวเที่ยงไปน้องเอ้ยตอนน่ะคนหลายเธอแบบกินข้าวปุ้นนะ
จะมันเนาะ
ของฝาก
เจ็บอยู่เฮ้ยขอถามจ้ะ
ห้วยมันจะเจ็บแล้วมันตอดอันเนาะ นี่นะบอลมันตอด
น้ำ น้ำตายิ้ม
เจ็บแล้วมันตอดหมอมันอ่อน
ตอดตอดปากมึงมันอ่อน
จิบมันนะ ดึงบ่คนจะแล่แล่ลูกหุ่น
เอาไปใส่ถุงไว้
คอยปบ
เจ้าบ่คือบ่เอาอันนั้นซะลูกมันมาท่า
โอ้ยจับก็ยังจับบ่ได้ ตอนมันลงคอยก็ คอยก็บ่ปากเนาะคอยก็งุ้ม มาหาเขา
เอาย่ามึงเห็ดซ้ายรุดของกูพี่
บัดคือไปหอดพุ่นบัดงวดก่อนคือบ่ได้ไปหอด
ผักดูแกงสมัครครับ
อืมแกงแถวผักมันละแซ่บนะมักผักกัน อีว่าสองหน่วยแล้วก็ห้องอันแมวเท่นเอาห้องบ่าวมีมาหน่วยหนึ่งแล้วแกงใส่ครึ่งหน่วย
มันจักสิเล่น
สองหน่วยกว่านะมักผักแกงใส่ไก่หาตู
ลืมเราเจ้าแล้ว
ให้มันไม่เลย
ใส่อีกลูก
ตักกระปุ่นกับน้ำให้กลมเลย
เนี่ย
เหมือนมันดุมันเต่า
ได้ครับ
ลุงกลมเจ้าสิกินอยู่ขอให้ประกันมาเจ้าคือบ่ให้ลูกเจ้ามา แล้วเบิ่งคลิปได้เฮ้ย
เราว่าอย่าว่าควรเถอะเด้อ
<laughs> หามว่าเอาคนขอยเด้อเขาเบิ่งได้คลิปเจ้านะ ยังอยู่หั่นแหละเดี๋ยวจังเอาหายตอนมันน่ะ หน้ามันหมดดอยเด้อสะ
มันบ่มีขนมหาก็เอาเงินไปซื้อสิบบาทมันได้นี่หาก็มากิน
ข้อนเขียวเด้อครับไอ้ข้อนเขียวเด้อขึ้นเด้อ
กินแล้วข้าวปุ้น
อีร้อยมันไปเก็บจอกอันนี้มาแต่ไสเนาะ
พระอาจารย์ผากมาให้ ตกเที่ยงนะอยู่ซื่อๆแน่ มาพี่น้องเอ้ยตกบ่ยอมหยุดอีกได้
กินแล้วจะไปเลี้ยงงัวก่อน งัวเพิ่นกินยังเลย
เออ แล้วเราก็จะเข้าป่ากับสว่าพี่น้องไปขุดมันอีเพิ่ม
ทางเจ็บทางเม้นไอ้ผุดว่ะ
ทั้งเจ็บทั้งเหม็น
ท่านผูกกับผูกท่านลุ่มอยู่ก็ได้มึงว่าแต่ละมือเอา
คอยว่าให้เกะอันน่ะ
ถ้าผูกกับผูก
ยาวไปต่อยมันบังหุงนะแม่
ลูกมันน่ะมันลงแล้ว
ข่อยเอาเห็ดหยังข่อยได้
เขาว่าจะเอาเมื่อบ่ม
งัวน้อยคน
เอาเอาลูกข่อย
อืมจ้ะ
ข่อยเอามือแล้วมือหนึ่ง
หน้าที่เจ้าเนี่ยมันไปเบิด
เอามือเฮิงบ่ได้
เอาบังแหลมมือหัน
มันเอาอยู่นะ
บ่
เอากูก็
มันที่ลูกมันแล้วก็ผูกเลย
ว่าบ่ให้จับว่าเอ้ยมึงลงไปเตรียมหาบกระหล่างโลกคะแนน
ข้าวปุ้นน่ะตอนมันน่ะเหลือหลายอยู่
โอ้ใส่หัวนะ
เอาแต่ตอนนั้นแหละหายอีกอันก็ได้
บ่มีหน้าบ่หายเนาะ
น่ะมันบ่มีบ่สิเอามาแต่ไส <laughs> คันบ่เฮ็ด
โอ้
บ่
ใหม่
ยฝนตก
ของว่าเพื่อนว่าของว่าเพื่อนว่ามันหมอน้อยกันยังว่าน้ำกระปุ้น
หืม เขา
แม่บอกท่านได้ไปฝนตก
อืม
จับถึงทำงานเลย
แข้งเปียกเด้อพี่น้อง
อืมเปียกเลย
ย่อยใส่ข้าเซย หงใส่ข้าเซยคัก
เรื่อง
เข่านะถ้าแม่นมันแดดกระตากอีช่องแดดผมมันเป็นแหงฝนตกนะ
บ่ สิแดดเนี่ยอยู่บ่สู้บาดนี้
โอ้ยมันหามาเชื่อ
จังวะ
คันโตตาว่าพื้นคันโตตัดน่ะบ่ย่านเนาะ
รู้
มันขางอยู่เทิงพุ่น
จนกระตกปุนี่นะ
น่ะมันบ่ให้จับเฮ้ย อือให้แม่มันหับกระหล่างเนี่ย
หับท่านกับท่านหับกับท่านกับสอดพื้น
เนี่ยมัน ไปมาผ่าเลย
โน โน
มันข้าวปุ้นก็ เอาขึ้นร้านสีเขียวก็ครึ่งหม้อทั้งตอนทั้งน้ำเนาะ แล้วก็ห่อให้เอื้อน้องผู้ได้น้ำแหน่ผู้ได้ตอนแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะมันเบิดอีจอยก็ได้น้ำให้แม่มันน้อยหนึ่ง
สิมาแกะใส่
มันเบิด
ขีดเขานี่
โอ้ยเขา
หึ
ถ่ายอยู่เทิงป่าพุ่น
หึหึหึ
สีส้มบ่เฮ้ยนี่ เฮ้ยสี
กินหลดลอยเอ้ย
เนาะ
แล้วก็สรุปคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่สาวคนสวยใจดีทางไต้หวันเนาะจัดหนักๆให้น้องๆตลอด
อื
บ่ได้ขาด
ม ก้นมันน่วมเฮ้ยอื
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเด้อ
ม ผ่าเทิงเจนะแดงเด้อคลิปนี้บ่ต้องมาเขาแล้วเลย
ร่ำ ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแรงเด้อพี่เด้อ
อ้าวนอน นอนซ่อมไปอยู่ไปที่รถมา
คิดเงินให้เป็นเงินคิดทองให้เป็นทองขอบใจไอ้น้องสุขุสุคนที่มาซอยเนาะ
ลงใจน้องทุกคน
เอ้าอยากลงหวะ
บ่ว่าดำหน้าเกี่ยวข้าวเนาะไอ้น้องบ้านเฮาบ่เคยถิ่มกันพี่น้องจ้า
ย่อให้กูได้ไหม
มาซอยทุกป
ลงช่างลงช่างลงช่าง
ีทุกปีอย่าเฮ็ด
ดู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 
หมดนะมึงเล่นให้ด้วยเนี่ย
ลูกผู้ไทยก็ไปท้องหนึ่งบ่ได้เอาเงิน แต่ว่าบ่มีเงิน
ทำได้
น้ำมึงกลับมาห้องลุงผุดไปเกี่ยวน้ำคูมือมันจังจุบหนี ลุงผุดมึงเกี่ยวนะบ่ได้ถอดจักตัดได้หั่นน่ะ
<laughs>
โอ้
เม็ดใหญ่นะบาทนี่พี่น้องเอ้ยบกเปกบกเปกมา
เช้าตอนชิเมื่อนี่
อืม
ลุงขุดนอนบ่รับเหรอ
กูน่ารับเสย
โอ้ย
อ่ะ
<laughs>
เอาว่าแต่มือว่านนี่ผมคือสีเขียว แล้วก็แล้ว
แล้วก็แล้วเลยอือ
แล้ว
แล้วเลยเด้
คืออือคืออยู่
อืมแล้ว
มันหักสิแฮง
อืมว่าเพื่อนว่าไปถ่ายมันก็มาลูกใหม่อีกเนาะผล
หักสิแห หามันก็มาลูกใหม่อีกคนนะ
น่ะ
บ่ไปจับมันได้ลูกมาอื้อนะมันสิให้ขวัญ
เพราะว่า หน้าก่อนมัน
มันวิทย์แล้วพ้นห้ำไปแล้วนี่นั่นต้น
สวัสดีพี่น้อง
จ้างพ้นแห้ง